โอ้ย น่าจะเป็นปลาขาวครับ ปลาขาวครับ เห็นตัวแล้วปลาขาว โอ้ย ขาวครับพี่น้อง อย่าหลุดเด้อ ผมสิลากขึ้นเลยครับ สิเกาะดีส่ำใด เกาะดีอยู่ เกาะดีอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ พันร่อน เทคนิคครับ แบ่งปันเรื่องเบ็ด สายเอ็นนี่ผมลองแล้วครับ สิเป็น 120 หรือว่า 140 เบอร์มันนะครับ ขาดคือเก่าครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันหาแขวมันครับ มันคม แต่ถ้าเอาพันร่อน โอกาสที่สิขาดมีน้อยครับ อยู่แน่นอน มีบาดแผลมาก่อนครับนี่ เคยโดนแล้ว เคยโดนกันแบบนี้ ใส่สวยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ลงมาใส่เบ็ดครับ เหยื่อลอยคือเก่าครับ กำลังแล้วนาครับ ดำนากำลังแล้ว นี่เป็นมื้อแรกครับ มาลองเบิ่งสามหลังครับ นี่เป็นหลังที่สามกับหลังสุดท้าย นี่ครับ ไม้ผมก็สิเลือก หม่องนี้มันเหมาะครับ นี่มีน้ำไหลลงมาแบบนี้ น้ำไหลลงมาแล้วก็ขุ่นๆ ครับ เลิกครับ หม่องนี้ แต่ฝั่งสั้นครับ เฮาเอาไม้คันเบ็ดนี่สั้นลงเบิ่ง แต่ฝั่งสั้น ช่วงนี้น้ำก็ยังบกเรื่อยๆ ครับ น้ำบกเรื่อยๆ เฮาต้องใส่เผื่อไว้ครับ หย่อนลงไปประมาณศอกหนึ่งครับ หย่อนลงไปประมาณศอกหนึ่ง นี่ครับ ปลาดุกอะ เป็นปลาดุกรัสเซียครับ ที่ใส่ เบ็ดตะขอเบอร์ 8 ครับ เบ็ดตาละคัง ที่ลุงน้อยใส่กันนะครับ ลุงน้อยปรากฏคังครับ สั่งเอามาจากเพิ่นนั่นแหละครับ ใส่ไว้สามหลังครับ ลองเบิ่งก่อนครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ริมตะฝั่งโขง ทางนั้นสิเป็นพี่น้อง สปป. ลาวครับ บ้านเขาเอิ้นว่าบ้านนาโพครับ ฝั่งทางนั้น เอา เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งมาลุ้นนำกันครับ มื้ออื่นเช้ามาลุ้นนำกัน จักสิได้บ่ได้ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนแลงครับ มื้อนี้ผมสิมาเปลี่ยนเหยื่อครับ ปกติแล้วผมสิบ่ลงมาครับ บ่ได้พายเอากระเป๋า บ่มีเอาแนวเกาะครับ อันนี้เป็นแค่เกี่ยว ธรรมดาผมสิพกแนวเกาะ ปลามันถือกลางเว็นครับ บ่น่าเชื่อ คือจั่งได้แล้วจั่งลงมาครับมื้อนี้ อยู่เด้อ อยู่เด้อ ครับ โอ้ย จือลืออยู่ตอนนี้ เสือกกระตึง คันเบ็ด จักสิแก้ได้จักบ่ โอ้ย เอาจั่งได้ดีวะ ต้องแก้ครับ ปลาก็เมื่อยแล้วครับ เบิ่งลักษณะแล้วเมื่อยแล้ว บ่มีฮอดไม้ขากล้องครับ ตื่นเต้นคือเก่า สิมาเปลี่ยนเหยื่อครับ นี่หลังสุดท้าย ใส่ไปสามหลังครับ กำลังใส่มื้อแรก แก้เชือกก่อนครับตอนนี้ มือเดียวครับ เพราะว่าถ้าบ่แก้เชือกนี่มันสิดึงขึ้นบ่ได้ มันสิคาส้นไม้ก่อน เชือกผมมันบ่ยาวครับ แก้เชือกครับ หวังว่ามันคือสิอยู่ครับ จีลือ บ่ฮู้ว่าสิเป็นปลาหยังครับ จักสิตัวน้อยตัวใหญ่ปานใด สิจับให้แน่นที่สุดมือเดียว โอ้ย เบิ่งคันครับ เบิ่งคัน ปาด โอ้ย น่าจะเป็นปลาขาวครับ ปลาขาวครับ เห็นตัวแล้วปลาขาว โอ้ย ขาวครับพี่น้อง อย่าหลุดเด้อ ผมสิลากขึ้นเลยครับ สิเกาะดีส่ำใด เกาะดีอยู่ เกาะดีอยู่ครับพี่น้อง เกาะดีอยู่ครับ หาม หาม โอ้ย ถือกลางเว็นครับ อู้ สุดยอดเลยครับ เกาะดีจบเจือ นี่ประมาณน่าสิ 6 กิโลได้ครับ บ่ได้ถือฮอดไม้ขากล้องมานำ โอ้ ตื่นเต้นคือเก่า ปลาขาวพ่อใหญ่ ปลาขาว ประมาณ 5 โล 6 โลนี่ละ โอ้ย นี่ครับ พันร่อน เทคนิคครับ แบ่งปันเรื่องเบ็ด สายเอ็นนี่ ผมลองแล้วครับ สิเป็น 120 หรือว่า 140 เบอร์มันนะครับ ขาดคือเก่าครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันหาแขวมันครับ มันคม แต่ถ้าเราพันร่อน โอกาสที่สิขาดมีน้อยครับ อยู่แน่นอน ชุดลูกหมุน นี่เป็นลูกหมุนเก่าแล้วครับ สิปลดประจำการแล้ว เพราะว่ามัน 3 ปีแล้วครับ เหยื่อปลาดุกคือเก่าครับ โอ้ย ตื่นเต้น จบเจือเว้ยมื้อนี้ เอ้า มารอบแลงเว้ย <laughs> โอ้ย ธรรมดาผมสิบ่ลงมาเลยครับ ปกติแล้วสิบ่ลงมาจักเทื่อเลยยามมื้อแลง มื้อนี้คือจั่งใดแหละ ลงมาเปลี่ยนเบ็ด เปลี่ยนเหยื่อก่อนนะวะ นี่ครับ ปลาดุก เปลี่ยนไปแล้วสองหลังครับ ยังหลังหนึ่ง ก็คือเปลี่ยนเหยื่อเก่ามันออก นี่สิตัวใหม่ใส่ครับ ตื่นเต้นคือเก่า บ่ได้เอาหอดไม้ค่ากล่องอิหยังมาตั้งเลย ไม้เกาะก็บ่ได้ถือ ดีเดียวมันเกาะดีครับ ถ้ามันเกาะบ่ดีนี่เวลาเราดึงขึ้นไปนี่ปลาใหญ่นี่มันสิหลุดครับเพราะน้ำหนักมันหลาย ต้องมีดางตองด้วยว่า ไม้เกาะ อ้าวหมอนี่มี อันนี้นะ เขาเอิ้นว่า มีบาดแผลมาก่อนครับนี่ เคยโดนแล้ว เคยโดนกันแบบนี้ ใส่สวยครับ เดี๋ยวมาหอนเฮือนยังจะให้เบิ่งอีกทีหนึ่งว่ามันจะกิโล เอาขาวๆเบิ่งก่อนครับ สุดยอดครับผม